นี่ออกมาดูนี่อันนี้เป็นแหวนวิเศษเอาใครจะใส่ก่อนเอา
วันใหม่
อ่าวันใหม่ลองใส่ดู เออ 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 เอ้าวันใหม่หายไปไหนอะ
นั่นน่ะสิหายไปไหนอะ
ฮึ
หายไปไหนอะ
อืม เออ
เฮ้ย
เอาหายว่ะหายไปมองไม่เห็นเอ้าไม่หายวะ
หาย
วันใหม่หายไปไหนวะ เออ เอาไหมถอดออกเออเอาเอาใครตีหัววะหาย เอา เอาใครตีหัวเฮ้ยเฮ้ยเออ
อ้าวใครมาตีหัวเนี่ยเฮ้ย
เอาไม่เห็นถอดออกถอดออกถอดออก
ไม่เห็นเลย
เอา
อ้าว
เอา
อ้าวนี่ไง
นี่ไงโอ้ไหน
มาตีหัว
เดี๋ยวพ่อต้นลองใส่ดูเอา ฟืบ
เฮ้ยเฮ้ยพอต้นหายไง
พอพอต้นไปไหนอ่ะ
เฮ้ยหายไปไหนอะ
เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ
ด้านหลังก็ไม่มี
เออไม่มีด้วย
เฮ้ย